ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีเตรียมที่จะอิมพอร์ต สอง แข้งเทพยุโรปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ให้จงได้เมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกุลนอกจากการเตรียมทีมในการล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วทัพช้างศึกทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปียังมีศึกใหญ่ระดับทวีปรออยู่ข้างหน้าในการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี U ยี่สิบสาม ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบห้า มกราคมทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีอยู่กรุ๊ปดีเริ่มสายกับอิรักออสเตรเลียและก็ทีมชาติจีนโดย สิบหก ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบ่งเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมซึ่งจะนำทีมอันดับที่ หนึ่ง และก็ สอง ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในครั้งนี้กันต่อไป จับตากันให้ดีเมื่อโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่อนตระกุลเตรียมจะเซอร์ไพรส์ใหญ่อิมพอร์ต สอง แข้งเทพลูกครึ่งไทยจากลีกดังของยุโรปเข้าสู่ทีมชุดลุยศึกเอเชียในครั้งนี้อย่างเอราวันคาราดิเย่ปีกจอมทะลวงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปีจากรองทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสและก็จูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากกริชวีทาวน์ที่เพิ่งโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยเปิดขุมกำลังทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีหากว่าทางด้านของทางทีมชาติไทยจะใช้เขาทั้งสองเหล่านี้ไปลุยศึกในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของฝั่งชนพัฒน์นะครับผมและก็พลเอกวิชั่นชนพัฒน์วาริศสินทราเอราวัณอิครัตคณะเสกสรรและก็จูดเบริงแฮม โดยในกลุ่มนะผม เอ เอฟ ซี U ยี่สิบสาม ปีอาเซียนคัพนั้นกลุ่ม A ก็จะมีซาอุดิอาระเบียเวียดนามจอร์แดนคีร์กิสถานกลุ่ม B ก็จะมีญี่ปุ่นกาตาร์ ยู เอ อี และก็ซีเรียกลุ่ม C ก็จะเป็นอุซเบกิสถานเกาหลี อิหร่านและก็เลบานอนกลุ่ม D ก็จะเป็นอิรักออสเตรเลียไทยและก็ทีมชาติจีนก็ฝากไปด้วยนะครับผมงานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดนี้กันด้วยครับสู้ๆครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมุมมองแฟนบอลจีนหลังจากที่ทีมชาติไทยได้จูดเบลเด็กสร้างเชลซีเสริมการแข่งทีมนะหลังจากที่สื่อจีนตีแผ่วิเคราะห์จูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าตัวความหวังคนใหม่ทีมชาติไทยพร้อมระบุว่ากองหน้าคนใหม่ทีมชาติไทยกำลังสร้างความยากลำบากใจ ให้กับทีมชาติจีน โดยสื่อแดงมังกรระบุเลยนะว่าการที่ไทยได้กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้เข้ามาเสริมทัพจะยิ่งเพิ่มความยากลำบากในการจะแข่งขันบนโลกโซนเอเชียสำหรับทีมชาติจีน เนื่องจากว่าสื่อจีนมองว่าจูดเบลเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเหนือระดับและมีความเป็นคู่แข่งที่น่ากังวลใจอย่างยิ่ง โดยการรายงานสื่อจากจีนระบุอย่างชัดเจนแล้วว่านี่คือข่าวร้ายสำหรับทีมชาติจีน ไทยได้ตัวผู้เล่นลูกครึ่งเชื้อสายไทยเพิ่มอีกหนึ่งราย ซึ่งอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ปี กลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมย้ำว่าศักยภาพของเบลจะทำให้การเจอกับไทยนั้นยากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน สื่อจีนยังให้ความสนใจประเด็นที่ว่าเหตุใดจูดสุนทรัพย์เบลจึงเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย แทนที่จะรอลุ้นโอกาสนี้ให้กับทีมชาติอังกฤษ โดยสื่อของจีนวิเคราะห์บอกว่าเบลมองเห็นโอกาสในการระดับนานาชาติมากกว่า อีกทั้งเป็นการตอบรับเชื้อสายจากไทยจากฝั่งมารดา ขณะที่โอกาสเล่นให้กับสิงโตคำรามนั้นยากกว่า นอกจากนี้แล้วยังคงมีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกว่าเบลซึ่งสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร เคยเป็นดาวเด่นในระดับเยาวชนของเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาแล้ว อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบหก ปี ยู สิบเอ็ด ปี และก็ ยู สิบเก้า ปี ก่อนที่เส้นทางอาชีพจะสะดุดลง และก็ย้ายมาเล่นให้กับคารินชวีทาวน์ในลีกทูของอังกฤษ ซึ่งทำให้เขานั้นตัดสินใจเปลี่ยนสัญชาติฟุตบอลอย่างเป็นถาวรโดยสื่อจีนยังคงไม่ลืมจะกล่าวถึงสถานการณ์ของทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีฮัสสันที่เรียกนักเตะลูกครึ่งไทยเชื้อสายต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ โดยทั้งนิโคลัสมิเคลสันดาวเตะเชื้อสายไทยนอร์เวย์ซึ่งกำลังเล่นในระดับบุนเดสลีกาสองของเยอรมัน โดยสื่อจีนมองว่าหากไทยยังคงได้ผู้เล่นคุณภาพแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก อาจจะทำให้ทีมชาติจีนมีโอกาสจะไปฟุตบอลโลกลดลงกว่าเดิมก็เป็นได้ในขณะที่ทีมชาติจีนเองก็เพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชเป็นเซาเจียอี้ ซึ่งก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มเริ่มสร้างทีมใหม่ แต่ปัญหาใหญ่คือไม่มีเกมการแข่งขัน และก็อุ่นเครื่องเพียงพอ ทำให้การพัฒนาทีมนั้นล่าช้า สวนทางกับไทยที่กำลังเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งความรู้สึกของแฟนบอลจีน หลังสื่อจีนตีข่าวจูดทุนทรัพย์เบล จะสร้างความยากลำบากใจให้กับทีมชาติจีนในครั้งนี้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าทำไมนักเตะมีอนาคตในลีกอังกฤษถึงเลือกมาเล่นกับทีมชาติไทยกันนะ คอมเมนต์ต่อมา เขาเคยลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน นั่นก็แสดงว่าเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ทีมชาติไทยดูเหมือนว่าจะนำหน้าเรานะ ทางด้านแท็กติกและก็คุณภาพผู้เล่น คอมเมนต์ต่อมา อันดับโลกของไทยอาจจะแซงจีนไม่ซ้ำไม่ช้าด้วยซ้ำไป คอมเมนต์ต่อมาการที่เบลเข้าร่วมทีมไทยไม่ใช่ข่าวดีสำหรับพวกเราเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาเลือกไทยเพราะว่ามีโอกาสจะเล่นในระดับนานาชาติมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาถ้าไทยยังได้ลูกครึ่งคุณภาพแบบนี้เพิ่มขึ้นความหวังจะไปบอลโลกของจีนจะลดลงอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาทีมเราขาดเกมอุ่นเครื่องเพียงพอซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในครั้งนี้เป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาไทยกำลังเสริมทัพอย่างต่อเนื่องในขณะที่เราเองนั้นยังคงติดอยู่ในช่วงการสร้างทีมใหม่ คอมเมนต์ต่อมาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรและการฝึกแบบอังกฤษทำให้เขามีความได้เปรียบในเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเห็นไทยได้นักเตะเก่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเองนั้นเริ่มกังวลใจกับอนาคตของทีมจีนจริงๆในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาถ้าเราไม่พัฒนาระบบเยาวชนเราจะถูกไทยทิ้งห่างอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาไทยเดินมาถูกทางแล้วแต่เรานั้นเหมือนย่ำอยู่กับที่ คอมเมนต์ต่อมาแฟนบอลจีนรู้ดีนะว่าเขาคนนี้จะสร้างความยากลำบากให้กับเราในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะ คอมเมนต์ต่อมาเมื่อไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่องจีนต้องพยายามให้มากยิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นอนาคตจะลำบากมากขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นการพูดถึงของแฟนบอลจีนที่คิดไปแล้วว่าทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยนั้นค่อนข้างที่จะโหดแต่ว่าของพวกเขาถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆพวกเขาอาจจะหลุดท็อปอันดับที่หนึ่งร้อยก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทีมบีคาตาเกน่าเพจทางการทีมแชมป์สเปนขึ้นหน้าหนึ่งมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงทีมชาติไทยเตรียมที่จะลงแมตช์สำคัญในครั้งนี้ โดยกันนี้ทีมบีคาตาเกน่าเพจหลักทีมฟุตซอลแชมป์ลีกสูงสุดของสเปนขึ้นหน้าหนึ่งเมื่อทางด้านของมูฮัมหมัดอุสมานมูซากองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยเตรียมที่จะลงสนามแมตช์สำคัญทีมบีคาตาเกน่าพบกับโอสปาบรูแฟโรในศึกการแข่งขันฟุตซอลลีกสูงสุดของสเปนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืน สามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยหรือว่าช่วงเช้าในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนฟุตซอลชาวไทยต้องติดตามกันและก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาคนนี้กันด้วยนะซึ่งในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในลีกฟุตซอลที่แข็งแกร่งที่สุดหนึ่งของโลกทางนี้เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตซอลไทยด้วยการเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่สามารถจะคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสเปนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จกับร่วมกับสโมสรโดยเฉพาะมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมเอาชนะทีมระดับโลกอย่างบาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นที่จับตามองของสื่อในสเปนในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเจ้าเมสมูฮัมหมัดอุสมานมูซา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคือฮาทีมฟุตบอลลาวสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนนานาชาติที่ประเทศไทยนะเรียกว่างานนี้ต้องยกสิบนิ้วโป้งให้กับพวกเขาเลยนะฮะทีมฟุตบอลเยาวชนจากทางด้านของลาวสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ในการแข่งขันเชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยทีมเยาวชนฟุตบอลลาวบายสวรรค์ เอฟ ซี ยู สิบสอง ปีผงาดคว้าแชมป์รายการเชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลเฟสติวัลหรือว่า ซี ไอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบห้า ไปครองอย่างยิ่งใหญ่พร้อมทุบสถิติไร้พ่ายและก็โชว์ฟอร์มเหนือระดับตลอดทัวร์นาเมนต์กับเบสวรรค์ เอฟ ซี ยู สิบสอง ปีทีมชาติลาวทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มโดยจบอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ เก็บได้สิบแต้มจากสี่นัดด้วยผลงานชนะสามเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครและมีผลต่างประตูได้เสียมากถึงสี่สิบเอ็ดประตูหนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการเล่นทีม เค วี Sports จากอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ไปถึง สามสิบสี่ต่อศูนย์ ก่อนจะก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอาชนะคู่แข่งจากร่วมชาติอย่าง Mazda จี บี ยู สิบสอง ปีด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ คว้าแชมป์ไปอย่างงดงามในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้นะผมอย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นขาดนะฮะบอกแล้วว่าพวกเขานั้นมีของดีอย่างแน่นอนเรียกว่างานนี้ไทยหนาวเลยนะ และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ